สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ธนาธร ชวนสสรัฐบาลและฝ่ายค้าน เห็นแก่ประโยชน์ของชาติ โหวตรับร่างรัฐธรรมนูญปลดล็อกประเทศ นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว รัฐสภาจะร่วมกันอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญ แฮชแท็ก รื้อระบอบประยุทธ์ ที่ประชาชนร่วมกันเข้าชื่อกับ Re:Solution ก่อนลงมติรับหลักการหรือไม่ นี่คือร่างรัฐธรรมนูญที่จะเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่าย ให้เรากลับคืนสู่กติกาปกติ เอาอำนาจสถาบันการเมืองต่างๆ ออกจากมือของระบอบประยุทธ์ สร้างระบบตรวจสอบถ่วงดุลที่ไม่มีล้ำเส้นอำนาจเสียงส่วนใหญ่ ให้พื้นที่เสียงข้างน้อย ปลดล็อกประเทศจากการครอบงำของระบอบประยุทธ์ในทุกด้าน หวังว่าทุกฝักฝ่ายทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล จะร่วมกันเห็นแก่อนาคตของชาติ แก้ไขในสิ่งที่ระบอบประยุทธ์ได้ทำเอาไว้กับบ้านเมืองของเรา นี่คือโอกาสอีกครั้งที่ท่านจะได้ทำผิดให้เป็นถูก กลับมาสู่กติกาสูงสุดของประเทศ ที่ควรจะเป็นร่วมกัน และผมอยากเชิญชวนประชาชนทุกท่าน ร่วมกันติดตามการอภิปรายอย่างใกล้ชิด ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ